สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับครูเบลอีกครั้งนะคะ สำหรับเรื่องอักษรน่ารู้ที่หนูคุ้นเคยนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกแล้วนะคะเป็นคลิปสุดท้ายของเรื่องหน้าที่ของพยัญชนะแล้วนะคะวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สามโดยคุณครูสุกัญญามาสาซ้ายโรงเรียนวัดหนองใหญ่สำนักงานเขตสายไหมนั่นเองนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอ เรื่องหน้าที่ของพยัญชนะนะคะซึ่งจะอยู่ในในเรื่องอักษรน่ารู้หรือพยัญชนะไทยที่คุณครูทบทวนให้นักเรียนนั่นเองคลิปนี้เป็นคลิปที่หกเป็นหน้าที่สุดท้ายของพยัญชนะก็คือหน้าที่การเป็นอักษรนำนั่นเองนะคะ อย่าลืมเหมือนเดิมนะลูกเอาสมุดดินสอสีขึ้นมาจด ความรู้ด้วยนะคะ อ่านหน้าที่ของพยัญชนะหน้าที่สุดท้ายหน้าที่ที่หกก็คือการเป็นอักษรนำเช่น หอนออาหนา หอนออีหมี หอวอแอนอแหวน หอลออกอหลอก หอลออุดอหลุด หอนออาหนาไม่โทหน้า หอนออาวอหนาว หอนออหนอ หอวออายอหวาย หอลออายอหลาย หอลออมอหลอม หอนอโองอหนงไม้เอกโหน่ง หอนอองอหนอง หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ หอนอองอหนอง หอวออานอหวาน หอยออาบอหยาบ หอยอองอหยอง เมื่อสักครู่ที่เราเห็นไปพยัญชนะตัวไหนลูกที่ทำหน้าที่เป็นอักษรนำ หอหีบใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูต่อพยัญชนะที่ทำหน้าที่เป็นอักษรนำนะลูกไม่ได้มีแค่เฉพาะหอหีบตัวเดียวนะคะมันมีตัวอื่นอีกด้วยเช่น คำนี้นะคะขยายอ่านตามครูนะลูกขยาย ถลอก ถนน สนาม ขนม ขยม ตะเลิด ถวาย สนอง สยอง ขนาน แขนง ตลก ถลา สนม สว่าง เช่นเคยนะคะ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงคำเหล่านี้ที่คุณครูพาอ่าน ให้ผู้ปกครองฟัง และให้ผู้ปกครองให้คะแนนเหมือนเดิมนะลูก เหมือนกับพยัญชนะควบกล้ำนะคะ ขนาด ตลอด ตลาด สยาย ยังไม่หมดนะคะ หน้าที่ของพยัญชนะที่ทำหน้าที่เป็นอักษรนำ เช่น จรวด สงบ ฝรั่ง ถนอม แสวง สวาย เตลิด อ่า อย่าลืมนะคะ คุณครูให้จดลงในสมุดนะคะ แล้วก็ทุกคำที่คุณครูพาออกเสียงอ่านให้นักเรียนไปอ่านให้ผู้ปกครองฟังนะคะ ในเมื่อเราเรียนออนไลน์นักเรียนมาสอบอ่านให้คุณครูฟังไม่ได้ ก็ให้นักเรียนสอบอ่านให้ผู้ปกครองฟังนะคะ และก็ให้ผู้ปกครองให้คะแนนนักเรียนนะคะ คำไหนที่นักเรียนสอบไม่ผ่านจำไม่ได้ นักเรียนต้องสอบใหม่นะลูก จนกว่าเราจะจำได้นะคะ อ่าทีนี้เช่นเคย ก่อนจากกันไปเรามาพบกับปริศนาพัฒนาเชาวน์ปัญญากันก่อนนะคะ อ่านโจทย์สิลูก อ่าให้อ่านเองก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟัง ในขณะที่ครูอ่านให้ฟังให้นักเรียนจำว่าคำไหนที่นักเรียนอ่านถูกกับที่ครูอ่าน และคำไหนที่อ่านไม่ถูกจากที่ครูอ่านนะคะ ให้นักเรียนจำว่าคำไหนอ่านถูกอ่านผิด แล้วครั้งต่อไปจะได้ไม่อ่านผิดอีกนะคะอ่า นักเรียนมองภาพ ภาพ A และภาพ B มีกาน้ำอยู่สองกา โจทย์เขาให้ภาพมานะคะ แล้วเขาถามว่าจากภาพมีถ้วยกาอยู่สองถ้วย A และ B คำถามคือถ้วยใดบรรจุน้ำได้มากกว่ากัน นักเรียนดูถ้วยกา ภาพ A และภาพ B ภาพไหนจะบรรจุ เอ่อ ขออภัย ถ้วยไหน A กับ B เนี่ย ถ้วยไหนบรรจุน้ำได้มากกว่ากัน อ่า ถ้าเราเติมน้ำเข้าไปจากข้างข้างบนเนี่ยลูก ถ้าเราเปิดฝาออกแล้วเติมน้ำจากด้านบนลงไป ทั้งสองกา A และ B อ่า ไหนใครว่า A ไหนใครตอบ B เรามาดูกันดีกว่า ว่าเฉลยคืออะไร บางคนอาจจะบอกว่า B ต้องใส่ได้มากกว่าแน่นอน เพราะ B มันสูงกว่าใช่ไหมลูก กา B มันสูงกว่า A มันใส่ได้น้อย เพราะว่า A มันต่ำกว่า มันเตี้ยกว่า แต่บางคนอาจจะบอกว่า A ใส่ได้มากกว่า เพราะว่าถึง A จะเตี้ยกว่าแต่ A มันก็ทรงอ้วนกว่าใช่ไหม ดูท่าทางแล้วมันจะดู อ้วนๆกว่า B มันจะผอมๆหน่อย นะคะอ่าทีนี้เรามาดูเฉลยกันดีกว่า นะคะ ว่าสรุปแล้ว A กับ B เนี่ยอะไรใส่น้ำได้เยอะกว่ากัน เฉลย ถ้วย A นะคะ ถ้วย A จะใส่น้ำได้มากกว่า เพราะอะไร เพราะว่าปาก ปากกาของถ้วย B เนี่ยมันอยู่ต่ำกว่า ต่อให้เราเติมน้ำจนถึงฝาบนก็ไม่สามารถทำได้ เนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากปากถ้วยมันอยู่ต่ำอ่านักเรียนดูภาพที่ครูเอามาเฉลยที่จะมีเส้นสีแดงให้ดู นะปากปากถ้วยกามันอยู่ต่ำ เมื่อเราเทน้ำจากด้านบนลงมาเนี่ยลูก พอเราเทน้ำจากด้านบนลงมาจนถึงบริเวณเส้นสีแดงเนี่ยที่เป็นปาก ปากของกาเนี่ยลูก น้ำมันก็จะเป็นยังไงคะ มันก็จะล้นออกจากทางปากของกาใช่ไหม ต่อให้เราเติมเข้ามามากเท่าไหร่ มันก็จะล้นออกล้นออกเรื่อยๆ แสดงว่ากาน้ำฝั่ง B เนี่ยจะไม่สามารถเติมน้ำได้เต็มสักที A ก็เช่นกัน ปาก ปากถ้วยของถ้วย A เนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่อยู่ข้างบนก็ตาม แต่ปากถ้วยของมันก็จะอยู่สูงกว่า กว่าถ้วย B ใช่ไหมลูก ฉะนั้นคำถามเขาถามว่า A กับ B ถ้วยใดบรรจุน้ำได้มากกว่ากัน เราดูที่ปากของมันนะคะ อ่า ถ้าเราเติมน้ำจากด้านบน ฝาของถ้วย A ลงมา น้ำมันก็จะไม่ล้นออกเร็ว นะคะ แต่ถ้วย B ถ้าเราเติมลงมาเรื่อยๆ น้ำมันจะล้นออกก่อนนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้วย A คือถ้วยที่สามารถบรรจุน้ำได้มากกว่าถ้วย B นั่นเองนะคะอ่ะจบลงแล้วสำหรับเรื่องอักษรน่ารู้หรือทบทวนพยัญชนะไทยนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด หก อี พี นะคะ มี หก คลิปวิดีโอสำหรับเรื่องต่อไปคุณครูจะสอนเรื่องอะไรนั้นรอติดตามกันเลยนะคะ ช่วงนี้เรียนออนไลน์กักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ออกนอกบ้านถ้าไม่จำเป็นนะคะ ไม่ไปที่ที่คนเยอะแล้วก็อย่าลืมสวมหน้ากาก ทุกครั้งแล้วก็กดเจลแอลกอฮอล์หรือฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ กลับเข้าบ้านเมื่อไหร่ต้องรีบอาบน้ำทันทีนะคะ ก่อนนอนอย่าลืมนั่งสมาธิแล้วก็เอาหนังสือภาษาไทยที่คุณครูแจกให้ไปนะคะ มาอ่านออกเสียงให้ผู้ปกครองฟังทุกวันด้วยนะคะ บ๊ายบาย